สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทย เรียกใช้บริการหญิงนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีเสื้อพิงค์สวยๆกับคุณลูกค้าออกมาใหม่ๆ หญิงรีบเอามาเลยค่ะ จากโรงงานร้อนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาดูการดีไซน์ของเขาจะแตกต่างกับทุกๆ ครั้งนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ ช่วงแขนตรงนี้นะคะ ระหว่างช่วงไหล่เรามาหากลางแขนเราก็คือจะเป็นทรงกระบอกค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าพอเลยมาปั๊บช่วงนี้ก็จะเป็นแขนตุ๊กตานะคะ สวยมากๆนี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ คุณลูกค้าลายดอกของลูกไม้ดอกไม้นี่ค่ะ คุณลูกค้าสัมผัสได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอย่างกับอย่างกระดอกไม้จริงสองชั้นนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะลูกพิงค์เขาทำมาให้สวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ ประดับสองชั้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็ซับในกับคุณลูกค้าซับในไม่ใช่ผ้าธรรมดาทั่วไปนะคะ เป็นผ้าลินินค่ะคุณลูกค้าลินินทำเนื้อนุ่มนะคะทำให้ผิวเราสบาย ไม่มีไฟฟ้าสถิตที่จะติดผิวเรานะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาทาทาครีมเพื่อจะไม่ให้เพื่อจะไม่ให้ผ้าซับในติดผิวอะค่ะ คุณลูกค้าขาหญิงมีสวยๆอย่างนี้นี่กระดุมหน้าถอดได้จริง คุณลูกค้าดูดีไซน์เขาสิคะลายดอกมาใหม่นะคะ คุณลูกค้าขาดูค่ะนี่ค่ะ ดอกมาใหม่นะคะ ลายมาใหม่นะคะ หญิงเพิ่งได้มา เพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ของเราเลยค่ะคุณลูกค้า หญิงขายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบรีบโทรมาสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าขาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ คุณลูกค้า แอด ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขายังไงหญิงรอรับสายคุณลูกค้าอยู่นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ลืมบอกรีบโทรมานะคะ เจอกับหญิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ